จ้าสวยๆค่ะพี่รุ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ไก่นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับแม่ไก่ด้วยนะคะ น้องดวง น้องดวง น้องดวงหิวแล้ว น้องดวง น้องดวงโอ้ยดูขอแล้วขอแล้วขอใหญ่เลย กราบขอบพระคุณแม่ไก่นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ ใจเย็นครับ น้องดาวพระศุกร์เคาะมันแก้วให้อาละหน่อย เดี๋ยวก่อน อาละกินมันแก้ว มันแก้ว ชอบกินมันแก้วค่ะแม่แม่ โอ้ย จ้าสวยก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ไก่นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับแม่ไก่ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ แม่แสน ลุงจะกินช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวพ่อมาใหม่ เดี๋ยวพ่อมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้แม่แก้วด้วย กราบขอบพระคุณแม่ไก่นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ โอ้ยอร่อยใหญ่เลย นมพี่รุ่ง3น้องดวง2แม่แก้ว4น้องดาวพระศุกร์2แม่แสนรัก4อร่อยเลย เดี๋ยวได้ดื่มนมกันนะคะ อาจารย์สวยๆค่ะพี่รุ่งอาสายสายก่อนสายรอเลยเร็วเร็วเร็ว พี่รุ่งสามค่ะพ่อ อาสายสายก่อน สายสายสายอาสาย รีบอ่ะขอก่อนยังไงกวักกวักกวักก่อนกวักกวักก่อน กราบขอบพระคุณแม่ไก่นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ อุ้ยอ้าวน้องดวงสองอุ้ยโวยวายโวยวายแล้วน้องดวง น้องดวงโวยวายหิวนม มีคนโวยวายหิวนม ใจเย็นค่ะน้องดวง น้องดวงสองค่ะ ชอบดื่มนม รอนั่งรอลูกนั่งรอ นั่งรอเป็นไหมนี่ เห็นพี่รุ่งไหมพี่รุ่งนอนรอเลย โอ้ย พี่รุ่ง อาจารย์นั่งลงนั่งลงลูกอาจารย์สวยก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ไก่นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับแม่ไก่ด้วยนะคะ น้องดวงไม่ยอมหรอกพ่อ แบ่งน้องดวงด้วยค่ะพ่อ แบ่งหนูด้วยค่ะ แม่แก้วเขาจะกินนม ในมือนะคะ คุณแม่ค่ะ ใจเย็นๆค่ะลูกใจเย็นๆค่ะ โอ้ยโวยวายโวยวายแล้วพ่อล้วนหนูหิวแล้วโวยวาย หนูหิวแล้วแบ่งหนูด้วย แบ่งหนูด้วยค่ะพ่อ แบ่งหนูด้วย แบ่งหนูด้วย ชอบกินนมค่ะแม่แม่